บอลเอ็กครับบอลเร็วตีฝังลงไปเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องพบกับช่องลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่า มื้อนี้ลุงทองมาถ่ายคำๆเนาะครับผม ลุงทองเฮ็ดน้ำมักพี่น้องนี่ เฮ็ดน้ำมักเนาะเฮ็ดน้ำมักผลไม้รวมเด้อพี่น้อง กะค่อนข้างสิมืดแหน่จังน้อยเนาะครับผม ลุงทองก็สิเปิดแฟลชเนาะ นี่ ก็แจ้งพอสมควรนะครับผมอาจจะเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะแนมเห็นอยู่ นะครับ สิ่งที่ลุงทองขาดบ่ได้เลยก็คือนี่ นะครับผมนี่พี่น้องว่าหยัง <laughs> นี่คือก้อนหินเนาะครับผมก้อนหิน เอาใส่ใส่เนาะ ก็คือเอาใส่ในถังหมักนี่แหละเนาะครับผมนี่ ถังที่ลุงทองที่หมักอยู่นี่ นี่คือผลไม้รวมนะครับเด้อมี ไอ้ มะละกอสุกเนาะครับผมแล้วก็ฟักทองสุกแล้วก็กล้วยสุกเนาะครับผม อย่างละสองกิโลเนาะนี่ลุงทองเก็บอยู่นี่นะครับผม ลุงทองก็ได้หินมาเนาะครับหินภูเขานี่ ลุงทองได้มาเป็นหินภูเขาเนาะครับผม ลุงทองก็มาปาดออก เนาะครับปาดออกเพื่อให้เปิ้นเข้าถังถังตัวนี้หลุมเนาะครับถังตัวนี้อยู่ที่ สิบ ลิตรเนาะครับผมถังตัวนี้แค่แค่สิบลิตรเท่านั้นพี่น้องนี่ ลุงทองก็สิเอาหินนี่ลงไปหมักใส่กับ น้ำหมักเข้าเนาะครับเป็นผลไม้รวมเนาะครับผม อ่ะวาวแล้วก็ใส่ลงไปเลยเนาะพี่น้องนี่ หมักไว้เลยครับผมนี่ นี่ นะครับนี่หายมิดจิลีเลยพี่น้อง <laughs> หายมิดจิลีเลยเนาะนี่ นี่คือการหมักเนาะครับผม เป็นหยังจังเอาหินใส่ไว้ที่พี่น้อง อันหินนี่เพื่อนสิมีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสเด้อพี่น้องหิน เพื่อนสิมีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสอยู่ในหินเนาะครับผม แทนปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เนาะครับผมแทนปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าได้ เนาะครับน้ำหมักผลไม้รวมเฮาก็ได้ ได้ได้ต่อยอดขึ้นมาก็คือเฮาได้ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมจากก้อนหินเฮาเนาะครับ หินหยังก็ได้เด้อพี่น้องเป็นอิฐบล็อกเฮาก็ได้อิฐบล็อกที่เฮาทุบทิ่มเนาะครับ ล้างออกให้สะอาดสะอาดจักหน่อยก็เอามาใส่เนาะครับผม หมักทิ่มไว้เลยครับผม ท่านใดสิเฮ็ดน้ำหมัก คือกับลุงทองเนาะครับเนาะเฮ็ดไว้เลยครับเป็นปีสองปีเฮ็ดไว้เลยเนาะครับ ลุงทองก็เฮ็ดไว้หลายอยู่พี่น้อง เนาะครับอยู่พนาก็เป็นโอ่งเนาะครับลุงทองมักใส่โอ่งมังกรเลย เนาะครับผม หลายอย่างลุงทองเอามารวมกันเนาะครับผม เนาะครับกับประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะครับเนาะลองเอาไปเฮ็ดใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลุงทองก็สิมักไว้จะใส่พี่นาแล้วครับนี่ ประมาณสิบลิตรเนาะครับ สิบลิตร เป็นหัวเชื้อเลยแล้วครับเนาะเป็นหัวเชื้อที่ลุงทองไม่ได้ใส่พอดอสองเด้อพี่น้องลุงทองใส่ไอ้ แป้งข้าวหมากแทนเนาะครับกับไอ้นมเปรี้ยวเนาะครับผมเพื่อให้เพิ่นย่อยสลายแต่หินบ่ย่อยหรอกครับแต่เพิ่นสิดูด ดูดสารอาหารอยู่ในหินออกมาเนาะครับเป็นพวกฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเนาะ ครับผม เนาะครับโพแทสเซียมอยู่ในดินไอ้ที่มีหินเด้อครับเด้อให้ผู้ใดที่มีหินหลายๆนั่นบ่ต้องซื้อสูตรสิบห้า สิบห้าใส่เด้อครับ เนาะครับผม เอาแต่ศูนย์ ศูนย์ หกสิบใส่ก็พอเด้อครับ สูตรสิบห้า สิบห้าบ่ต้องใส่เพราะว่าเฮามีแล้ว <laughs> โพแทสเซียมกลางๆก็มีแล้วเนาะครับฟอสฟอรัสเฮาก็มีแล้วฉันที่เพิ่มได้ก็ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบก็เพิ่มได้อยู่เนาะครับผม เนาะครับผม
ว่าเรื่องในบ้าน
อยากหัวใหญ่ขึ้นแห้งก็เพิ่มได้อยู่เนาะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผมหากเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงทองนำเด้อเกษตรช่องน้อยๆเนาะครับผม สวัสดีครับ